สบายดีทุกคนเนาะวันนี้มาจะพาทุกคนไปกินผักม่วงนะทุกคน แต่เมื่อกี้ขออัน เจ้าของของเจ้าของอันมะม่วงเพิ่นแล้วแต่เพิ่นว่าห้ามเด็ดเนาะกินได้เนาะไปไปกินนำกันเลย นี่ทุกคน หน่วยบักใหญ่ๆเลย เจ้าของห้องเพิ่นว่า เจ้าของอัน เพิ่นว่าบ่เฮอเด็ดเนาะทุกคนแต่เราก็กินแบบนี้เลย บ่เด็ดเนาะ เอามามามา อืม บ่เด็ดทุกคนรุดละ ข้าวทุกคน ว่าสิบ่เด็ดเนาะทุกคนมันมันรุดแล้ว ลองกินก่อน อืม ก็ทุกคน มันกินไปแล้ว ถึกปรับใหม่แล้วเขา อืม อืม อืมอืมบอกง่าย อืม อันนี้ได้แล้วทุกคน กิน สองหน่วยเนาะ อืม แซ่บตายทุกคน ดูกัน เจ้าของมะม่วงเนี่ย อือหือ อือหือ เออคนหนึ่งอ่ะ อืม อืม อืมมันฮ้อนมันเลยทุกคน เผ็ด